จ้ะ
<laughs> เป็นจังไดเห็นพวกผมไปไหนนะ
ไปชัยภูมิ
เออ
ไปเอาหยังไก่แท้
เอาเป็นอย่างแม่
มันไกล
โอ้
คือบ่มาเอาหน้าแม่นี่
มันเป็นจังได
โอ้แต่กี้เนาะแต่ถ้าพอพระท่านเสียพุ่นเนาะ
เออ
อันเขาเจ้าอัน คนแถวบ้านทางนี่ล่ะ
เออ
แต่ทางหน้าแม่นี่ล่ะ
เออ
เขาเจ้าเอาคนเสียแบบว่าเขาเจ้าคลอดลูกอะนะเขาเจ้าเสีย
แม่ม่านแม่
โอ
แม่ม่าน
ท้องกลม้บ่
มันเป็นป่าช้าบ่แม่
มันเป็นภาษาเก่า
โอ้
เออเออ
บัดนี้ <coughs> เพิ่นก็เลยเอามาฝังหั่นเขาเจ้าบ่เผาเด้
เออเออ
เขาเจ้าฝังคนที่เสียแล้วเจ้าฝัง
อืม
อืม
เขาเจ้าบอกกันนะ
ให้เลขแม่นบ่แม่หม้องนี้
ให้เลิกแม่นเขาเจ้ามาเอาบ่แม่น
เขาได้จักงวด
เก็ดงวดแล้วเด้เขาเจ้าได้ตอนนั้น
โอ
เอาแล้วทำไมแม่ถึง้เลิกเอาล่ะ
โอ้ย ก็สิเลิกเอาแม่ก็บ่ค่อยนั่นแต่กี้แม่ก็บ่ค่อยสนใจเท่าใดหั้นนะ
อืม
อ๋อ สน
โอ้ยถ้ามี YouTube
ว่าผีมาซอกกับเขาวนั่น
ฮะ
เออ
บ่
ถ้ามี YouTube คือเดี๋ยวนี้นะโอ้ย
เออ
ดังติ
ดังคัก
โอ
แต่กี้มันมีหยังเนาะ
้
โอ
แต่กี้บ่มีหยังสมัยแต่กี้
้ พูดใหม่คือใหม่สมัยก่อน
สมัยคือใหม่สมัยตอน
เห็นพวกผมไปชัยภูมิใช่ไหม
เออมันไกลแหม
ก็เลยอยากให้ไปเอาอยากให้ไปเอาหม้องนี้ว่าซั่นเถาะ
เออ อยากให้ไปเอาหม้องนี้
เอา FC อยากได้บ่คอมเมนต์ไว้เด้
นั่นแล้ว
อ
คืนนี้ ไปได้ไหมแม่
คืนนี้วันพระไปเอาได้เลยไปขอได้เลย
ที่ของแม่เองใช่ไหม
ที่ของแม่ เขาจะมาฝังไว้หั่นล่ะ
เอ้า ที่แม่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ฟังอะไรนะที่ผีอะไรมาจกอะไรนะเล่าให้ฟังหน่อยแม่
ผีกลางคืนน่ะนะมาจกกินกับข้าวอยู่หน้าแม่อยู่หน้าแม่แม่ ตะกี้แม่ก็ออกมาเนาะอยู่หน้าเนาะอยู่หน้า
เออ
เดี๋ยวนี้ก็มาอยู่หน้าคือเก่าหั่นล่ะ
เออเออเออ
มาจกกินกับข้าว บัดนี้บ่มีหยังกินจังซี่ ล้มตู้กับข้าวลงแม่
อันนี้ฝันเหรอแม่
สะ บ่อีหลี
เออ
อีหลี บัดกลางเว้นดิบัดนี้กลางเว้นเห็นขาอยู่ทางล่าง
เออเออ
ขาคนน่ะทางล่างเจ้าว่าขาไผบ่ฮู้
ครับ
แม่ลงไปข้างล่างเห็นขาเอ้าขาคนเป็นหยังคือมาอยู่จังซี่ก็ได้ว่าจั่งซี้เนาะ
โอ้
ก็บ่ค่อยได้สนใจอิหยังดอกแต่กี้
ครับ
เห็นเขาเจ้ามาเอาเลขเอาหวยเขาเจ้าก็ว่าถูกเดะล่ะถูกอยู่
คือเขามานี่เขาต้องมาขอแม่ก่อน
เขาเจ้าก็มาบอก
แต่แม่ไม่ได้สนใจ
เออไม่ได้สนใจแต่กี้
ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเลขเลย
เห็นพวกตัวไปชัยภูมินี่ล่ะแม่แล้วว่ามันไกลบ่ต้องไปไกลเอาบ้านเฮานี่แถวบ้านเฮานี่ก็ได้จังซี้นะ
เออ แม่นคือกันบ่แม่
แม่นคือกัน
ผีทองกลม
ผีทองกลม
โอ้เป็นป่าช้า
สมัยเขาล้างป่าช้านี่คือหัวกะโหลกโผล่เลย
เออ
โอ้อีหลีนี่
เขาล้างป่าช้าไปหรือยัง
เดี๋ยวนี้ บ่
เอ้าไม่ได้ล้างบ่
ทันล้าง คือเก่าอยู่
โอ้มื้อดีคืนดีโผล่เลยกระดูกนั่น
บ่มี เออ
เคยเห็นบ้างไหมแม่มีใครเคยเห็นบ้างไหม
เคยเห็น แต่ขนาด อั่น แต่กี้ปลูกข้าวโพดปลูกหยังอะน่ะ
เออเออ
แม่ก็ยังฝันเห็นเนาะแต่กี้
อืม
ฝันเห็นว่าเขาเป็นเจ้าแม่อยู่นี่
อืม
กลางคืนน่ะว่าเป็นเจ้าแม่อยู่นี่
เป็นเจ้าแม่เลย
เป็นเจ้าแม่
ผีท้องกลมน่ะแม่ฝันเห็นน่ะ
เออ ผี จักบ่ จักเป็นผู้หญิง แต่ว่า
เออเขาว่าเป็นเจ้าแม่อยู่นี่
เขา ว่าเขาเป็นเจ้าแม่อยู่นี่ ผีดอนกะดีแหม
อืม
ดอนกะดี
ดอน อือ ดอนกะดี
เขาเอิ้นดอนก็ดี
แต่ก่อน โอ๊ย คนเข้ามาบ่ได้ผีนั่นหลายแถวนี้
แต่ เขาฝังอันผีท้องกลมไว้หลาย
อือ มันเป็นป่าช้าเก่า
มันเป็น
แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้ล้อมป่าช้าดอก
โอ
แสด้งว่าคนแถวนี้ถ้าเกิดว่าดอนกะดีนี่เขารู้เลย
บ่
เขาย้าน
รู้รู้จักหมด เขาเจ้าบ่กล้าเข้ามาแต่ก่อน
แม่นคือกันหม้องนี่
บ่
แม่น
7งวด
อืม มาแล้ว7งวดแล้ว เขาเจ้ามาเอา
แล้วก็เลิกเอาเลย
เขาเจ้าก็เลิกเอา เขาเจ้าบ่กล้าเข้ามา
มันไม่ถูกเหรอทำไมถึงเลิกเอา
มันบ่มีคนสิเอาเลขแบบนี้แต่กี้
เขาย้าน
โอ้ยถ้ามีช่องแบบนี้นะแม่เนาะ
บ่มีคน เออนั่นล่ะ ถ้ามีช่องนี่ โอ๊ย เขาเอาตลอดล่ะ อันนี้หยัง
บ่
แต่ก่อนมันบ่มีหยัง
อืม
มีแต่เขาเจ้ามาขอซื่อซื่อรูปนั่นรูปนี้ซื่อซื่อจั่งซี้
เป็น เป็นดอนเหรอแม่
เป็นดอนเลย เป็นป่า เป็นนั่นเลย เขาเจ้าเอิ้นดอนเถาะไป เป็นดอน
โอ้
เป็นป่าทึบเลย
อันนี้ก็คือว่าเป็นที่ของคุณแม่นะ FC นะเป็นที่ของคุณแม่คุณแม่ก็
เออ ใกล้วัดพร้อม
ใกล้วัดพร้อม
อือ ใกล้ป่าช้า ป่าช้าเก่าเขาเจ้ามาเฮ็ดวัดอยู่นั่น
อืม
เฮ็ดวัด
ปาดเป็นตาน่าสนใจแท้ละ
แล้วมื้อแลงก็ไปเอาเบิ่งเพราะว่า
ทำไมรู้สึกว่าพักนี้จะได้ตับไปแต่ที่ขังๆแท้เลย
ก็บ่ต้องไปไกล เอาเลาะๆนี่ล่ะ ไปชัยภูมิมันไกลโพด อยู่นี่ก็แม่นคือกัน
เออ
บ่ต้องไปไกลดอก
อืมแต่ไม่มีใครมาขอ
บ่ บ่ทันมี แม่บ่เคยให้ผู้ใดมา
เขากลัวหรือว่าไงหรือว่าเขาไม่รู้
เขาเจ้าเคยมาลูบซื่อซื่อ
อืม
มาลูบเอาแป้งเอาหยังมาลูบเอาซื่อซื่อ
ส่วนมากจะสองตัวหรือสามตัว
ส่วนมากก็ได้สองตัวก่อน
สองตัว
อืมอืม ได้ส่วนนั้นได้สองตัว
ส่วนมากจะได้สองตัวใช่ไหมแม่
บ่ได้มาขอจั่งซี้มีแต่มาลูบเอาแป้งเอาหยังมาลูบซื่อซื่อ
ครับ
แต่ก่อน
คืนนี้แม่จะพาไปไหมคืนนี้
เออ สิพาไปแต่แม่เฮ็ดบ่เป็นเดะ ให้เฮ็ดเอา แม่บ่รู้จัก
เดี๋ยว ให้เบิกทรัพย์เอา
เออ แม่เฮ็ดบ่เป็นแหม เห็นแต่เขาเจ้ามาเฮ็ดเอาก็ให้เขาเจ้าเฮ็ดโลดจั่งซี้น่ะ
อืม โอ้
เฮ็ดบ่เป็น
เคยถูกกับเขาบ้างไหมสมัยก่อนที่เขามาทำ
บ่
ไม่ได้เล่นเลย
บ่ได้อือ บ่เล่น บ่ทันเล่น เล่นบ่เป็น
ส่วนมากคนแถวแถวบ้านเรานี่แหละแม่ที่เขามาเอาเนี่ย
อืม แถวแถวบ้านเรานี่ล่ะเขาเจ้ามาหาลูบเอา
โอ้
เขาเจ้าก็ถูกอยู่
ครับ
แต่ว่าคนก็ซื้อบ่หลายเนาะ สมัยก่อนน่ะ
ครับ
ถูก1,000 200 500 ก็ดีใจ
เอาแล้วสูตรแม่เดี๋ยวนี้ไม่ทำละ
โอ๊ย บ่เฮ็ด บ่มีเวลาเทิงเกี่ยวข้าวเทิงยาก
อื
เลยบ่ได้เฮ็ด
มโอ้แสดงว่ามีทั้งสูตรมีทั้งไอ้นี่เลยเนาะแม่เนาะ
มันยาก
มีที่หมันๆเข็ดๆก็ไม่บอกกันเนาะ
คายาก
นึกยังไงถึงมาบอกเนี่ยเอา
จักว่าสิไปในเมืองในบ้านนี่ล่ะ ก็เลยว่าแวะๆมาบอกซั้นเดะ
เออเห็นพวกผมไปชัยภูมิเหรอ
เออ เห็นไปชัยภูมิดู๋ก็เลยว่า เออ ไปบอกพวกนี้กันนะ แม่ก็เลยแวะมา
อืมเผื่อมันเข้าเนาะคุณแม่เนาะ
เออมันเข้า
เออ
เพราะว่าแม่ก็ยากบ่เทิงเกี่ยวข้าวเทิง
คืนนี้คืนวันพระนี้ใช่ไหมแม่จะทำพาไปเอา
เอาสิพาไปเอามื้อแลงนี้ล่ะพาไปเอา
ผีดอนกะดี
ผีดอนก็ดีขอเพิ่น
โอ้เป็นภูมิ เป็นเจ้าแม่เลยแหละ
เป็นเจ้าแม่เลยเดะ เพราะว่าแม่เคยฝันว่าเป็นเจ้าแม่
โอ้
เป็นเจ้าแม่
ต้องเราต้องเตรียมอะไรบ้างแม่เราต้องกล่าวอะไรบ้างไหมหรือว่ายังไง
ต้องบอกกล่าวแล้ว
แล้วที่เขาเคยมาทำเนี่ย
ขอเพิ่น บอกกล่าวเพิ่นว่าเพิ่นเป็นเจ้าแม่อยู่นี่เลย
เหรอ เป็นเจ้าแม่เลย
เป็นเจ้าแม่เลยแม่ความฝันแม่
ถ้าเกิดใครทำดีนี่คือ รวยเลยใช่ไหมแม่
ส่วนมากกลางคืนจั่งซี้เนาะแต่ก่อนแม่ปลูกข้าวโพดเนาะกลางคืนจั่งซี้สิหอมหอมหอม
เออเออ เออ อืม
แต่พ่ออยู่หั้นเลายังว่าเอ๊ะมาฮอดหม้องนี้ขนยังคือลุกแท้
ตรงไหนช่วงต้นไม้เหรอแม่หรือว่าเป็นช่วงยังไง
ช่วงต้นไม้หั้นล่ะ ช่วง
เออ
ต้นไม้ตอนที่ถ้าพ่อเลาขุดนาล่ะ
เออเออ
แถวนั้นล่ะเป็น
หอมเลย
หอม พ่อยังขนลุกเลย
อืม โอ้ แต่ไม่มีใครมาขอสักที
บ่แม่นมาขอแต่ก่อนถ้าพ่อเลา
นานแล้วใช่ไหมนี่
แต่ก่อนถ้าพ่อเลาปลูกบักอึเนาะปลูกบักอึบัดนี้
เออ
มาบอกเพิ่นกลางคืนมาบอกว่าบ่ต้องรดเด้อ
เออ
พ่อเลาบ่เชื่อเลาบ่ค่อยเชื่อเลาเลยว่า
อืม
อั่นกูจะรดพะนะว่า
อืม
บ่แต่ว่ากูจะรดมาจับเลากลางคืนน่ะ
เออ
จับเลาจับแขนเลาบ่ให้รดว่าลูกเล็กเด็กแดงสิเปียกหมดอยู่ข้างล่าง
อื
บัดนี้เลาเลยร้องก๊ากเลยได้ปลุกยายนุชน่ะได้ปลุกเอา
ม เออ
ได้ปลุกเอาแต่ก่อนน่ะ
โอ้
ก็บ่แม่นว่าสมัยก่อนเดะสมัยนี้ล่ะ
สมัยนี้
สมัยนี้ประมาณ10แต่ปี48 47 48เนี่ย
พูดใหม่คือใหม่เนาะ FC เนาะ
แม่น มันคือเก่า
อันนี้เราจะไปรื้อฟื้นกันนะครับคืนนี้คืนวันพระ มันก็น่าจะหมานอยู่แล้วอีแม่มาหาถึงที่เลยเนาะแม่เนาะ ป้าดผีดอนกระดีผีป่าดอนกระดี
ผีดอนก็ดี
ผี ท้องกลมใช่ไหมเป็นเจ้าแม่เลย
เป็นเจ้าแม่เป็นผู้หญิง
โอ้ยรอบนี้แหละจะมาให้เป็นเจ้าแม่เลขละทีเนี้ย
เป็นผู้หญิงเลย เป็นผู้หญิงเดะ บ่แม่นผู้ชายเดะผู้หญิง ที่รักษาอยู่เป็นผู้หญิง
ที่รักษาอยู่นี่เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงวันเห็นเป็นผู้หญิง
โอ้เราจะไม่ได้เตรียมน้ำอบไปเหรอ
ครับ ต้องเตรียมตัวเป็นผู้หญิงแหมเป็นผีผู้หญิงเดะ
เนาะ
แป้งแป้ง
แป้ง
แป้ง
โอ้ครับเอาเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
ไม่ให้เสียเวลาเนาะวันนี้มีแนวทางเด็ดๆดีๆความฝันมีตัวชอบอะไรฝาก FC ท้ายคลิปบ้างไหมก่อนที่เราจะไปเอาคืนนี้
ใช่นี่ติแม่คือ
มีมักตัวไหนบ้างไหมแม่เผื่อ
ฝันเนาะ
FC ไปเสี่ยงโชค
11กับ17
คือชอบใช่ไหมนี่
ตรวจสอบ
ฝาก FC ก่อนเนาะเอาคืนนี้เจอกัน
อ่ะ
อะไรตัวไหนนะแม่ย้ำให้ FC หน่อยครับ
21กับ17
21กับ17อันนี้คือตัวที่แม่ชอบคืนนี้
คืนนี้
2 ทุ่มเจอกันนะครับวันพระนะครับ
จ้ะจั่งซั้นล่ะ
ขอบคุณแม่รัฐครับ